สวัสดีทุกคนโอเคครับคงจะได้ไมค์ครับลัคกี้บ็อก
อะไรล่ะ <laughs> โอ๊ย
เมื่อกี้กำลัง
ช้าเนาะ
error อยู่กูเปิดตัวนะ
สมอง error เลยไงอ๋อสมอง error คือแบบมีคนเยอะดูดิในหัวมันแบบมีคนเยอะมากเลย
ใช่แบบเขาแบบแย่งความคิดกันอะเมื่อกี้
<laughs> ในใจก็มีคนเยอะใช่ไหมฮะคนคุยอ่ะขนาดในหัวยังมีตั้ง4อ่ะมีกี่คนนับก่อน1 2 3 4 5มี5คน
มีคนเดียว มีคน
<laughs> มีเยอะเนาะ
มันคือกรง spawn monster ที่มีหลายตัวไงไฟ
โอ้นี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Chaoflo กับ Lucky Block Plural นั่นเองแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับ item หนึ่งที่แบบเราเถียงกันมาในคลิปที่แล้วคือคลิปที่เราเล่น Mega Block ไปก็คือกรง spawner นั่นเองซึ่งทุกคนบอกว่ากรง spawner เนี่ยคือมันต้องที่มืดๆอ่ะแต่บอยบอกว่าถ้าเป็นที่มืดอ่ะคือมันต้องเป็นกรงของผีแต่นี่มันคือกรงหมูคือกรงหมูมันต้องเป็นตอนเช้าหรือตอนมืดก็ได้ถูกไหม
บอยเฉย เมื่อกี้มึงก็ยังนั่งเถียงกูอยู่เลย
เอ้าก็คือน่าจะตอนเช้าแล้วถูกแล้วไอของตอนนั้นคือที่มันมืดเลยมันคือของผีแต่นี่มันคือของหมูผมจำได้ผมเคยไปวางเล่นอยู่แต่นั่นคือกูก็งงกันทำไมไม่เกิดแต่มีน้องบอกว่าคือว่าแบบคือหญ้ามันแบบยังลามไม่ถึงไงมันด้ามแบบมันแค่วางข้างล่างบล็อกเดียวนั่นแหละมันเลยไม่เกิดแล้วก็มีคนบางคนก็บอกว่าคือเราวางเป็นบล็อกเดียวเข้าใจไหมเนี่ยอันนี้มันคือบล็อกเดียวมันลอยที่สูงมันก็เลยไม่เกิดเนี่ยข้างล่างนี่คือไม่มีบล็อกคือต้องมาข้างล่างนี่อีกงั้นเดี๋ยวกูไปเสกก่อนไหมกูจะได้รู้ไปเลยอ่ะเดี๋ยวเสกก่อนขอสู้กูขอไปเสกก่อนอ่ะดูนะปึ๊บอันนี้มันแก่นะตอนเช้าอยู่อ่ะรอดูนะเดี๋ยวมันจะเกิดรอก่อน
ไม่เอาไม่แกะไม่คือหรอก
อ่ะเห็นไหมเกิดแล้วคือมันต้องเป็นตอนเช้าไม่ใช่ตอนกลางคืน
ไหนแกะไหน
ก่อนนี่แก่มันเกิดเมื่อกี้เพิ่งฆ่าอะไรนี่ส่วนถ้าเป็นผีหรือ creeper ไอ้พวก monster คือมันต้องเป็นตอนกลางคืนหมายถึงว่าต้องอยู่มืดๆนี่เห็นไหมไม่ออกมาเลย เงียบกริบเลยเห็นไหม เขาจะยังทุกคนนี่เห็นไหมไม่ออกมาสักตัวเลยแต่พอเราเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นหมาดูนะปึ๊บเกิดปั๊บเลยแค่นี้แล้วกันเนาะ <laughs> เยอะแล้วเยอะแล้วอะไรมึงทำอะไร
ไม่ครับกรง spawn monster ต้องหมุนหัว
กูจะปั๊มไม่ได้หมุนไหมนะอ่ะมาแล่นเปิดเลยแลก Chaoflo เลยมาปุ๊บวันนี้ก็อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ไอ้วุบฮะหมาเหรอหมา golem ลืมบอกเลยว่าวันนี้เราไปอยู่ที่แบบทุ่งลาเวนเดอร์กันความเราจะได้สวยงามแบบดอกไม้กันล่ะ <laughs> อ้าว
ไม่รู้ไหมการเปิดดอกไม้อ่ะมันทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยวาง
อ้าว
lucky block ก็วางไม่ได้
เดี๋ยว มึงเปิด lucky block แล้วมึงก็ได้ดอกไม้สีขาวเลยนะ
ไม่เมื่อกี้มันขุดไง
อ๋อโอเค
โอ้โห
อ้าว
อย่านะอย่าหันมาอ้าว
อะไรเนี่ย อันนี้อะไรโจนี่เหรออ่านไม่ออกซึ่งถ้าถามว่า
โอเค
Chaoflo กับ Plural เนี่ยโหดกว่าน่าจะเป็น Plural
ไม่คือค้างอ่ะ
ฮะ โอ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บเลยฆ่าปุ๊บเลย อันนี้เป็นหัวใจบอยดูหมาดิอ้าวหมาใครอ่ะหมามึงเหรอหมาใครเนี่ย
ไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมากู
อันนี้คืออ้าย
โอ้
หมากูตายเลย
ยแต่ละอย่างโอ้โหเครียด
หมาไม่ตายนี่คือความรักที่กูมีให้มึงนะบอยนี่เห็นไหมความรักของกูเยอะไหมอ่ะบอยกูมีหัวใจด้วยเปล่าแต่หัวใจนี่คือมัน
เมื่อกี้กูวางกกี้บล็อกไว้ไหนนี่จะละ
อ้าวอ๋ออยู่นี่ไปตายนะขโมยแม่งเลยอ้าย
ให้
อ๋อโอเคเฮ้ยได้หัวใจมาแค่นี้ก็โกงแล้วบินได้แล้ว
วิ่งไปเลยอ่ะ
เอาบ้างเปล่าดีนะเป็นบอย
แค่ เราทับคิวเอ้า
ว้าย มึงจะได้ระเบิดแล้วกัน มาเป็นเรื่องทองเลยนะกูลืมอ่ะกูลาพิษก่อน
จะเป็นน้ำทองอะไรมึงดูนี่กูได้แต่อะไรมึงคิดว่านี่กูจะดวงดีเหรอ
แม่งได้ระเบิด2รอบเลย อ่ะอันนั้นอะไรอ่ะระเบิดเหรอไหนมันอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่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 
อันนี้เป็นบ่อน้ำแร่นะเอาบูมเดี๋ยวอ๋อนึกว่าจะมีลงมาอันนี้คือแร่ถ้าขุดอ่ะ
ทำไม กำลังลุ้นเลย
มาต่อไปอันนี้เป็นขวดเสี่ยงโชคขวด มีลอนหรือเมลอนวะ
แล้วเป็นขวดอะไรอ่ะ
อ่ะเมลอนปลาแล้วหัวใจปลาอีกรอบหนึ่งหัวใจไหมอ้ายอันนี้เป็นพิษ มากูบ้านเอาปลาเลยเดี๋ยวทุกคนด่าพี่มึงไม่เก็บไปใช้ <laughs> อ่ะ
ขยะก็เข้าตัวกูนี่
ใช้หมดแล้ว <laughs> เรื่องผมไม่ใช่เรื่องกู <laughs> อ้าว
ได้นะกูได้มาเดี๋ยวกูทีพีมาหาก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูเหมือนกัน
เดี๋ยว อันนี้ธนู อ่านไม่ออก เมื่อไหร่จะได้ดาบภูเล่าเนี่ยอันนี้เป็น
มึงรีบเหรอมึงเพิ่งเปิดได้กี่กองเองมึงอยากได้ดาบแล้วมึงโลภไปเป้าถามจริง
ฮะ อันนี้เป็นจอนนี่อ้าวจะมาเอ็กหนาพิกซอมบี้มือละกี่กล่องแล้วเนี่ยกูเหลือ41 41
กู39 39ขนาดกูเปิดช้ามึงแล้วเนี่ย
โอเคอันนี้เป็นดาบ damage ก็คืออ๋อคือตีไกลเป็นล้านบล็อกใช่ไหม โหตีไกลถึงนู่นเลยอะเฮ้ยเอาระเบิดอีกแล้ว <laughs> นี่คือช่วงนี้ดวงดีแล้วตัวเอง <laughs> ระเบิดเยอะเนาะ
อะไรวะดวงกู
บอย มึงโดนตีโคตรไกลอ่ะ
What the fuck
โอ้ยดาบตีโคตรไกลอ่ะไอ้นี่ใหม่ละมึงกระเด็นโอ้โหอ๋อตีบอลอะไรนั่นเฮ้ยตีมึงแล้วมันดีป่ะ
อย่าตีกูหัวโดด
โคตรไกลอ่ะมันป่ะมาต่อไปอันนี้เป็นยา extra life ก็คือชุบชีวิต20วิเอ้ย20นาที อะไรมึงฮะ
ฮะ
แล้วมึงอะไรล่ะฮะมึงอะไร
กู20 นาทีอะไรวะ
อันนี้ damage 44โอเค อะ ก็ชุบอย่างงี้ไงชุบมึงไงเออชุบไง
กู 20 อย่าให้กูค้าชุดได้นะ
เออมึงจะฆ่าจะเปิดต้องฆ่า
ดูวิธีแก้นะผมก็คือเราแค่โดดลงไปใต้ดินแค่นั้นจบละ
อันนี้เป็นเนื้อเอาเฮ้ยอย่าลงโกงใครลงเออไปตายอีกรอบนึง
เอ้า มึงโกงกูก่อนนะมึงตีกูก่อนนะ
อ้าว
มึงไม่
ระเบิด ไม่ต้อง
มึงไม่รู้จักวิธีการแก้นี่เลยมึงไม่ต้องเลยมึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอ
จะมีตั้มคิวกูเลยมีตั้มคิวตัวเองโอเคเลยพอแล้ว
มึงอะไรมึงอะไร
ก็กูใช้ดาบแบบมึงใช้คำสั่งอ่ะดาบกูมาตีไก่เองอ่ะกูไม่ผิด
มึงผิดหายมึงเป็นคนตีกู
เอาเมื่อไหร่มึงใช้ดาบวะเนี่ยดาบ damage 44เนี่ย
ไม่ได้เลย
ก็ดาบที่กูตีมึง damage มันแค่16ไอ้แค่ damage 7เองอ่ะเอาไม่ลงอีกอ่ะระเบิดโอเคแร่กูหาอย่างงี้ อ๋อเออไม่ออกว่าเออหามาเลยแร่ในบ่อน้ำไง
แร่เหรอวะ
<laughs> อันนี้เป็นเกาะ44 damage เกาะบ้าอะไรมี damage เนี่ย44 attack damage คือกันหรือเปล่าวะอุ้ยเกาะอะไรเท่จังเลยอ่ะ ว้ายอ้าวอันนี้กูไม่เกี่ยวเดี๋ยวกูเปิดได้ระเบิด <laughs> แล้วมึงขุดไม้ทำไมจะเอา
ใจ
stick เหรอ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นรองเท้า white chocolate
แล้วกล่องขาหายเลยเพราะมึงเนี่ยเปิดใกล้ทำไมวัว
<laughs> ว้ายอ๋ออันนี้ระเบิดได้คนกูตกใจหมดแล้วทำไมติดไฟอ่ะก่อกูเหรอ
ขอกู
อ๋ออันนี้เป็นเนื้อซึ่งไอ้พวกนี้มันกลางทุกคนนี่เป็นเนื้อที่กินอันเนี้ยนั่นแหละผมจำได้อยู่ว้าย อันนี้เพชรอันนี้ไม่ได้ขุดบ่อน้ำบล็อกเหล็ก9อันหรือยังฮะล่างบ่อน้ำอ่ะขุดไปยัง ขุดไปบ้างหรือยัง
คุณแล้ว
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้รู้ว่าขุดแล้วไม่กูงงเลย เฮ้ย
โอ้ยมันไม่มีอะไรเลยมันจะของกระจอก
อันนี้แครอท โอ้โหโคตรกากกล่องมึงโหดแต่มึงให้อะไรกูมาบ้างเนี่ยอันนี้เป็นอ่านไม่ออกแมงมุมฆ่าเราได้ ได้ดาบมาเหรออันนี้ดาบมาก่อกูเหรอโอ้โหครับ <laughs> อันนี้ดาบถือแล้วอ๋อมี buff ด้วย buff ก็แค่ speed แล้วก็เดินขึ้นบล็อกมั้งแค่นั้นแหละว้าย ทำไมธนูยิงรอบเดียว
เพิ่มหายทัดชิวซะแรงเลย
บอยเหลือเท่าไหร่แล้ว
เหลือ37กับ36เนาะช้ายังวะ
กูเหลือ31กับ29ไอ้30กับ29นะอ่ะ29 29แล้วกูเปิดเร็วกว่ามึง อันนี้เป็นวัว
แม่มึงดูมึงฆ่ากู
อ๋อลืมว้ายแล้วแร่กูหายเฮ้ย โอ้โหกูแพ้แร่มันได้เลยอย่างงี้
ไม่ต้องกลัวเพื่อนเพราะกูก็ไม่ค่อยมีแร่
แหมไม่มีแร่แต่มึงได้บ่อน้ำไงเฮ้ย
แค่บ่อเดียวเอง
โอ้บ่อเดียวแล้วกูได้เหล็กเท่ามึงไหมล่ะเฮ้ย เนี่ยกูได้เหล็กมาแค่ไม่กี่บล็อกเองแล้วก็บล็อกเพชรไม่กี่บล็อกเอง โอ้โหบอยดาบ damage เยอะสุดมึงเท่าไหร่
กูก็ไม่รู้
อ้าวของกู damage เยอะสุด44เนี่ยคือมึงยังไม่ได้ดาบเหรอถูกไหม
กูได้แค่ไม้ดาบไม้อะมึงเอาดาบสู้ดาบไม้อะ
อ๋อ ดาบไม่ครับ อันนี้เป็นเนื้อให้มันกูมาเยอะเนาะ
ไผ่มึงชอบเนื้อที่เขาบอก
เดี๋ยว อันนี้เป็นแอปเปิลฟูเล่าดีมอะไรมูโรอะไรค่าน่ะตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยความลับถูกเปิดเผยเรา เขียนทีแล้ว
อ๋อทีแล้วฝนตกแดดออกเนี่ยอ๋อแดดไม่ออกแดดออกแล้ว
ฝนเอาเพลงเลย
ทำไมแอปเปิลมันกากแต่วันเนี้ยเดี๋ยวทำไมของพูเล่ามันกากแต่ว่าบอย
ในสุดกูก็ได้แล้ว
มึงส่ง lucky block อะไรมาให้กูเนี่ยอ้าย โอพีเอ้ยมันได้ขาดแล้วอ่ะแอปเปิลไอ้แตงโมก็กาก มึงเอาของอะไรให้กูเนี่ย โอ้โหอันนี้เป็นธนู ม็อบโบว้ายกูตกใจ
ดี
ยิงระเบิด
แอม
เอ้ยมันลอย
ลอย
ไหนอ๋อนี่คือมันยิงแล้วมันเสี่ยงโชคเกม
แล้วลอย 2 นาทีกว่าเลยแม่ง
อ้าวอ๋ออันนี้คือมึงอ๋อทำคิวตัวเองตาย21 21แล้วนะ อันนี้เป็น
21 21เป็นเท่าไหร่ครับ
วู้ 9,000แต่ถ้าเป็น20คูณถ้าเป็น20 20ก็คือลดราคาลาซาด้า อันนี้กล่องไม่เอา
อะไรอ่ะ
ไหนกูขอรอด่าไม่ตีหน่อย คืออันนี้เลื่อนรถไหมฮะ
รถดีจะตายดิ
อ๋อก็คือถ้าเราบินไปไกลแล้วก็ตีมันน่าจะได้อยู่นะเพราะดาบเรามาตีไกลแบบหมายถึงว่าเป็นล้านบล็อกไอ้ระเบิดบอยกูโดนระเบิดไม่ตายแล้วว่ะอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคกูคุณแรกก่อนเฮ้ย เดี๋ยวมันบล็อกหายเดี๋ยวโดนเด็กได้ อันนี้เป็นแร่ดีมเหรออ๋อ Amazing แร่ Amazing
Amazing แปลว่า
สุดยอดเฮ้ยอย่าโดนนะอ้ายกูบอกอย่าโดนอ๋อ ได้เป็นอะไรอ่ะแตงโม โอ้ขอบคุณครับ
ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ค้าไปกันขอเปิดให้หมดก่อน ว้ายอะไรของมึงมันจะกรี๊ดทำไม อ่ะผมเสกบล็อกเหล็กก่อน
กีที่มึงตก กีที่มึงตกใจเลยรัศมีดีมึงนะ
ครับแล้วมึงได้อะไรตกลง
บอกไม่บอก
อ๋อมาหาแล้วอยากรู้ มาอ้ายเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเท่าไหร่แล้วบอยอันนี้เป็น big bomb บอมบี้
26 4 24ละ
โอ้ ใหญ่จริง กูเหลือ10กูเหลือ16โอ้ย18กับ17 เนื้อตา
เฮ้ยทำไมมึงวันนั้นเราทำนั้นไม่เปิดไว้กับผมมาทุกคนมันเร็วมากเร็วมากเลย
อ่ะเดี๋ยวผมค่อยบวกแล้วกันเดี๋ยวรอก่อนสัก10กล่องค่อยบวก อันนี้เป็นธนูไม่มีอะไรหรอกกูบ้าและ sharpness IV อันนี้กางเกง
คิดไม่ทัน
แต่คือไม่ค่อยได้ก่อเลยคือปกติถ้าเราเปิดผู้เล่ากันคือแร่คือไม่ใช่แร่หมายถึงว่าก่อจะเยอะมากเลยแต่นี่คือกูไม่ได้ก่อให้เลือกเลย
เออ
อันนี้เป็นขวานอะไรกูก็ยังมีแร่อยู่อันนี้เค้กโอ้ยลกตัวกูอีก อ่ะได้หมวกมาแล้วครบเซตแล้ว ตลกเหรอ ว้าย creeper อะไรเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ที่ไหนบอก
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนมึงได้อะไรฮะมึงได้อะไรมึงได้อะไรเข้าหากูไม่ได้ดิวายวายเข้าหากูไม่ได้วายวายบินก็ไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งยีทีพีดิ อ้าวฮัลโหล
มาดิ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 
อะไรเก่งยีทีพีไปหู มันมีปืนอ๋อหมอโอ้โห อุกกาบาต
ฆ่ากูไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะได้บัฟเกินใหม่เหรอ
เปล่ากูเป็นอมตะแล้ว
ยังไง
ก็คือเกาะกูทองหมดละ
โอเค นี่แหละแต่กล่องกูทองแค่เดียวเองอ่ะเดี๋ยวรอคราฟของอ๋อกูลืมบวกเลยกูบอกจะบวกอ้าย กล่องกูทองหมดแล้วว่ะกูก็ไม่ตายแล้วว่ะอุ้ยอุ้ยไหนตีใหม่สิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกาะ unbreakable นะจ๊ะ ไหนขอเราตีหน่อยไหนดาบไหนปะอ้าวมันก็ไม่ตายแต่ว่า
อุ้ย
ตอนสู้กันก็ต้องถอดเกาะ
แต่กูมีกินนะของกินนะ
แค่ของกิน
กล้าพูดว่าแก้วของกินนะมึงไม่รู้เลยกูมีอะไร
แหมอ่ะเดี๋ยวบวกก่อนของกูเต็ม
ทิ้งอะไรก็ได้แต่อย่าทิ้งอะไรก็ได้แต่อย่าทิ้งเรานะจ๊ะ
อ่ะทิ้งธนูไป มึงบอกตัวเองเหรอไม่มีแต่มึงอะทิ้งกู
ไอ้กูไม่เคยทิ้งมึงเลยนะเว้ยใครเคยทิ้งมึงวะใครทิ้งเพื่อนรักสุดที่รักของกูได้
ว้าย ไอ้ creeper แหมเพชรทองโอ้โหแต่ของไม่พอมึงโอ้โหระเบิดแรกกูหายอีกโอเค แตกไฟล์ก่อนของเต็ม
ใคร จะกล้าทิ้งเพื่อนรักคุณผมวะจริง
มึงไง อย่าให้เล่านะ
เราไม่ได้เดี๋ยวกินละไม่ได้ยังไม่18ครับ
เดี๋ยวคุณจะเล่า อันนี้อ๋อคือแร่เหรอคุณได้แร่ใช่ไหมจำไม่ผิด เอ๊ะ
มั่วไม่จำได้เลย
อ๋อ item นี่คือใช้ไม่ได้
ว้า
อะไร เวอร์เกินไหนแล้วเป็นอะไรอีกอ๋อ
ใช่กินถ้ามึงตกใจเล่นไงไม่มีหรอก
ไหนจะได้เลยวะ พอบวกแล้วดีปั๊บเลยอ่ะ อันนี้เป็นดาบ
ถ้าบวกก็ดีไงถ้าไม่บวกมันจะดีเหรออันนี้มันโง่ใช่ไหม
แหมอันนี้คือแร่อะไรอ่ะแร่ gem Plural gem
มั่วอ่านแล้วผิด
อ่ะไหนลองเสกโชค อันนี้เป็นแร่อะไรอ่ะ ฮะ ทำไมกูไม่เคยเห็นแร่นี้เลยวะ อันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆเนี่ยอ่ะเสกกันนะ 9วันใกล้หมดนะเท่าไหร่แล้ว
ก็ฝนตกไปอ่ะ นะ
เท่าไหร่แล้ว
เยอะแล้วอ่ะ
พอบวกแล้วมันดีขึ้นจริงๆเนี่ยคือแบบดีมากๆอ่ะโห
มันมากขนาดไหน
200 ฮิว
ขอแบบมันมากขนาดไหน
มันแบบมันได้แต่ของดีเลยเอามึงรู้แค่นี้ก็พอ
จริงเปล่า โกหกหรือเปล่า
มา3กล่องสุดท้ายแล้วว้ายมองไม่เห็น รู้สึกว่า Chaoflo คือกากมากกากสุดเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่าอ่ะหมดแล้วมาไหนคราฟก่อก่อนแล้วก็วางใส่แร่นี่ว้ายโอ้มังกรเดี๋ยวก่อนอ้าวหายไปไหนอ่ะมึงปิดเหรอ
ไม่รู้กูข้าม
อ๋อแล้วทำไมข้าเราไม่เห็นมีแบบนั้นเลยแบบเสียงแบบเสียงสลายอ่ะ
ไม่รู้กูรู้สึกว่าแตะตัวไปทีมันก็ถูก
อ๋ออ่ะใส่แร่ก่อนนี่แร่ของเราแตกไฟล์ด้วยนะนี่ แต่พูดว่าเยอะดีไหมเนี่ยก็น้อยอะ
แต่ไฟทำไมอ่ะ
ไหน อ่ะใส่มา
ของขยะเต็มตัวเลย
อ๋อไม่ใช่มึงหรอขยะ
มึงต่อยกูละ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวคราฟแรกก่อนใส่ ต้องเอากางเกง
แร่ไม่เยอะแร่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยวะ
แล้วก็กางเกงก็ได้อย่างมั้งไหนแร่มัน อันนี้หมดยัง เดี๋ยวก่อนนะ
แล้ว
หมดแล้วเหรอ
เออ
มึงมีแค่นี้เหรอ <laughs> ตอนแรกก็นึกว่ามีเยอะกูนะ มึงได้บ่อน้ำตั้งหลายบ่อไม่ใช่เหรอทำไมมีแค่นี้เดี๋ยวก่อน
ได้บอกเดียวเอ้ยลืมขุดบ่ไม่รู้มึง
เอา <laughs> โอเคผมก็ชนะไปทองกับพี่บอยไปเนาะรองเท้าไวช็อกโกแลต
รู้ได้ไงชนะกูมั่วเปล่ามั่วแล้ว
ก็กูเยอะกว่ามึง
มั่ว
อันนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนจัดโอ๊ยโอ๊ยแม่กูหายเลยอ๋อไม่หายอยู่นี่กูถอดแล้วนะกูถอดแล้ว โอ๊ย ใส่ปุ๊บฟ้าผ่าปั๊บเลยอ๋อแค่รองเท้าเฮ้ยเธอว่าก่อมันโหดอยู่เนี่ย อ่ะ แล้วก็ก่ออันนี้ไม่เอาอ่ะอันนี้โหดกว่า เดี๋ยวรองเท้าค่อยใส่แล้วกัน อะไร อ่ะ
อะไร
จัดของไปสู้กับบอสเลยจัดแป๊บนึงมาบอยพร้อมไหมยังกิน buff ก่อนซึ่ง item มันเป็นเนื้อหนึ่งอันนะผมจะเก็บไปเก็บบอยนะอ่ะกินเสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวไอ้พวกสีเนี่ยจะเก็บไปเก็บบอยส่วนยาเนี่ยก็เก็บไปเก็บมันเหมือนกันมาพร้อมยัง
กินบัฟทำไม
อ่ะพอแล้วไปเลยเอ้ยลืมกินช็อกโกแลตคีย์เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรอก่อนอ่ะไปเลย
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้โหไหนเอาธนูยิงดิโอ้โหบอสกู โหดไหมเนี่ยซึ่งมีลูกน้องซอมบี้
มึงรู้ว่าช็อกโกแลตคีแม่งมีบัฟแค่แป๊บเดียวเอง
เหรอก็คือโหดเหรอไอ้อ้าว มาครับกลับมาต่อนะครับก็เกมคือแบบมันเข้าไม่ได้แล้วอะมันก็เลยต้องมาสร้างโลกใหม่กูต้องมาเสกของใหม่แล้วไอ้ดาบตีแกกูว่าหายแล้วไอ้รีใบขวดยากูว่าหาย
ชุดผมมันหายนะถ้าเปลี่ยนตอนแรกก็คือกูก็ชุดที่มาแทนนั่นแหละ
โอ้ย อ่ะมายินรับก่อนโอ้โหจะหลุดอีกไหมเนี่ยกูหลุดอีกว่ะไม่หลุดหรอมั้งมาพร้อมยัง
ความละไม่กินไม่ต้องกินบัฟไหมกูว่าอันตรายว่ะ
เอาเลยไปกันเลย เออนั่นแหละ กลับไปอีกรอบนี้กูไปสู้กับบอสแล้วเหมือนแบบว่าเราเข้าไปหาบอสมันเลยหลุดมางั้นมาสู้เองเลยอย่าเข้าไปหาบอสกูเดี๋ยวมันหลุดเฮ้ยเหมือนแบบถ้าเราใกล้บอสอ่ะคือเราจะหลุด
กูไม่บอสเลย กูว่าเขาด่ากูกูว่าเขาด่ากู
เอาเป็นว่าคือเราไงเราคือเราสู้กับบอสก็ชนะ
กูว่าเขาด่ากู
เออเว้ย
กูว่าเขาด่ากู
มาพร้อมยังอย่าเข้ามาใกล้กู อ้าวแล้วกูลืมเสกเนื้อ
เลยมา
<laughs> โอ้ยเอาเป็นว่าเนื้อมันไม่โหดหรอก
เราไม่ต้องกินบัฟไม่ต้องกินบัฟนะเปลืองเดี๋ยวล่ะเกมหลุด
แล้วกูจะกิน เอา เป็นว่าเนื้อมันไม่โหดหรอกนะทุกคนนั่นแหละเออ
เอาถ้ามึงกินกูก็กินนะดีมึงทำแบบเกมหลุดนักเหรอมึงอยากเกมหลุดมากใช่ไหม
มาเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู มา อ่ะมาทุกคนกลับมาอีกรอบคือแบบว่ามันเป็นก่อนหรือเปล่าไม่รู้เอาเป็นว่าคือไม่ต้องกินทั้งบับแม่งทั้งก่อนไม่ต้องใส่นี่นะ เออมาเดี๋ยวเรามาสู้กันดีกว่ามาพร้อมยัง
มึงเอาธนูเหรอ
เออก็กูมีธนูอยู่แล้ว <laughs> กูลืมเสก
กูก็เอาธนูมันดิ
มึงมีเหรอ
นี่กูว่ายิงมึงอยู่
อ๋อ เฮ้ยอ่ะรอมาก่อน
แต่กูไอ้ธนูนั่นเป็นธนูปกติจะเป็นบัฟอ่ะนั่นกูเสกธนู
คือวันนี้เกมเราหลุดไปแบบประมาณ5 รอบแบบโอ้โหไอ้คนเล่นลักกี้บอมแม่งแบบไอ้บอยเนี่ยมันเอาหูเราไปทำไมเกมหลุดอ่ะเฮ้ย
ก็มึงหาสีเขียว
แล้ว ช้าเร็วยิงรอเนี่ยโอ
กูหาธนูไม่เจอ
้ โอ้ยก็พิมพ์โบมาสิครับโบอ่ะ search หาแล้วพิมพ์ว่าโบ
เอออันนี้ก็ได้วะใช้แทนก็ได้เอายิงไม่ได้อ๋อ
นี่ แล้ว
รีบอ๋อรีบอ๋อรีบต่อยเลยเปล่าเงี้ย
เฮ้ย มึงมาไม่ไหวแล้ว
มา
พร้อมยัง
เอาทนเดียวมึงนี่แหละ
เอ้าโกงกูอะ มึงมีเหรอ
ยืมมึงอ่ะ
พร้อมยัง
มา เอาละ
พร้อมแล้วก็มาเลย
เอามึงกินบัฟเหรอ
ไม่ได้กินบ้ากูมีหัวใจหัวใจทำให้บินได้
อ๋อ
เออมึงอ้ายถ้ากูโดนด่ากูโง่ได้เลย มึงเกมโหมดศูนย์เหรอเย้ ไว้กากตายเย้เย้ อ่ะไม่สู้บอสเลยมา
เอาอะไรมาสู้วะ
อ่ะกูบินได้อ่ะเอาธนูยิงมาดิเผื่อทุกคนอยากดู เออถามมาได้รถไหมก็รถอยู่แหละ
เออมึงก็ต้องยีเป็นนาทีอ่ะ
แต่ถ้าเขาไปหากูแตกว้ายอ๋อไม่ตายเอาอ๋อกูตกกูตาย
ก็คือโชว์โง่ให้คนดูเห็นอ่ะ
เอาไปว่าคือเราก็ชนะบอสทุกคนอ่ะกูใส่กอก่อนนี่ไอ้บอสมึงอะไรฮะเออก่อนปิดกูขอหน่อยอ้าวของกูตก <laughs> บอย ไอ้โอ้โหแล้วฟ้า
กูเห็นความพยายามของมึงแล้วกูซึ้งใจ
ไอ้ฟ้าผ่าของกูตกข้างหมดเลยเออ
สู้ต่อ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 มึงหนีไปไหนสู้ต่อดิสู้ต่อดิสู้ต่ออ่ะดิ
พอแล้ว ของไม่มีแล้วเอาเป็นว่าคือโอเคก็ชนะบอสนะครับโอเคส่วนสุดนี้ก็ชนะพี่บอยไปนะเพลงซองชนะไปเย้
เย้
<laughs> คือถ้าเราแบบขอเราไม่หาแล้วเกมมันหลุดนะผมว่าผมอาจจะแพ้บอยกูเดานะ
ถ้าคลิปนี้ผมชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมจะดิฉันไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย